อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 8.5 นะคะ คณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 บทที่ 8 วงกลมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 75 แบบฝึกหัดที่ 8.5 นี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาพื้นที่ของรูปวงกลมค่ะ ซึ่งเราจะใช้สูตรในการหานะคะ เดี๋ยวให้น้องๆนักเรียนนะคะ จดสูตรการหาพื้นที่วงกลมไว้บริเวณที่ว่างในเล่มแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เราก็เขียนเลยว่า พื้นที่ รูป วงกลม สูตรของมันก็คือ พาย r ยกกำลังสองค่ะ พายก็คือค่าคงที่นะคะ r ก็คือรัศมีนั่นเอง r ยกกำลังสองหมายความว่าเราต้องนำ ความยาวของรัศมีเนี่ยมาคูณกัน2ครั้งหรือ2ตัวนั่นเองนะคะ ไม่ใช่นำความยาวไปคูณกับเลข2นะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยในข้อที่1ค่ะ ข้อที่1วงกลมที่มีรัศมียาว 40 เมตร มีพื้นที่เท่าใด เราก็เขียนวิธีทำเลยค่ะ แล้วก็เขียนสูตรเลย พื้นที่ รูปวงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง พายในที่นี้นะคะ เขากำหนดให้เป็น 3.14 เราก็ต้องใช้ 3.14 ค่ะ คูณ r ยกกำลังสองก็คือรัศมีนั่นเอง รัศมีในที่นี้ก็คือ 40 ยกกำลังสอง หรือ 40 คูณกัน 2 ตัวแบบนี้นะคะ เป็นความหมายเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ไปทำการคูณในกระดาษทดนะคะ เวลาคูณก็ เราคูณไปตามปกติก่อน แล้วเราค่อยนำทศนิยม 2 ตำแหน่งมาใส่หลังจากที่ตอบนะคะ ซึ่งในข้อที่ 1 นี้ค่ะ คำตอบที่ได้ก็จะได้ 5,024.00 ตาราง เมตรค่ะ หรือใครจะไม่ใส่จุดศูนย์ศูนย์ก็ได้ ใส่แค่ 5,024 ก็ได้เหมือนกันค่ะ สรุปดังนั้นด้วยค่ะ ดังนั้น วงกลม นี้มีพื้นที่ 5,024 ตารางเมตร เราก็ตอบเลขไทยด้วยค่ะ เสร็จแล้วข้อที่1ต่อมาในข้อที่2ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่2กันเลย ข้อที่2วงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว56เซนติเมตรมีพื้นที่เท่าใด ในที่นี้ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ อยากรู้ว่ารัศมีเท่าไหร่ก็เอา56เนี่ยหารด้วย2ค่ะ เขียนวิธีทำเลย เขียนเลยว่าวงกลมมีรัศมี นี่เราต้องหารัศมีก่อนเนาะ56หารด้วย2หารแล้วเหลือ28เซนติเมตร พอเราได้รัศมีแล้วเราก็มาเขียนสูตรกันเลยค่ะ เขียนว่าพื้นที่ รูปวงกลม เท่ากับพาย r ยกกำลังสองพายในที่นี้เขาให้เป็น22ส่วน7เราก็ต้องใช้22ส่วน7นะคะ คูณ r r คือรัศมีหามาได้28รัศมียกกำลังสองแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเขียนแยกเป็น28คูณ28นะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นในเมื่อตัวส่วนเป็น7เนี่ยสามารถตัดทอนกับ28ได้เนาะมี28 2ตัวเราเลือกตัดแค่ตัวเดียวพอนะคะ7 1 7 7 4 28ตัวเศษเหลือ22คูณ4คูณ28อันนี้ก็ ไปทำการคูณในกระดาษทดมานะคะ พอเราคูณแล้วนะคะเราก็จะได้คำตอบคือ 2,464 ตารางเซนติเมตรค่ะ สรุปดังนั้นด้วยนะคะ ดังนั้น วงกลมนี้มี พื้นที่ 2,464 ตาราง เซนติเมตร แล้วก็ตอบเลขไทยให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชม แบบฝึกหัดหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ